เอาละครับต่อจากเมื่อสักครู่นี้ครับกำลังแนะนำให้ท่านผู้ชมที่อายุ 32 ปีขึ้นไปนะฮะจะต้องระมัดระวังเรื่องของการรับประทานอาหารหมอยิ้มบอกว่าควรจะทานอาหารที่ย่อยง่ายอาหารที่มีเครื่องเทศรสร้อนเพื่อที่จะไปบำรุงระบบการย่อยอาหารของเรา
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีอุจจาระเก่าตกค้างใช่ไหมหมอ
อาหารเก่า
อาหารเก่า
อาหารเก่าซึ่งมันก็จะไปบูดไปเน่าไปค้างอยู่ในลำไส้นะครับเรื่องอาหารเนี่ยผมย้อนมานิดหนึ่งตะกี้บอกว่า
ฮะ
คนผู้สูงอายุ
32 ปีขึ้นไป
32 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีอาการเกี่ยวกับเรื่องของ การย่อยหรืออะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เกิดเป็นโรคลมนะฮะอาจจะลมในท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องนะครับตอนนี้อาหารเนี่ยเราก็จะต้องดูให้เหมาะกับเรื่องของการคือเวลาในแต่ละวันด้วยนะครับในตอนเช้าตื่นขึ้นนอนตอนเช้าเนี่ยตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย คุณนกแล้วก็คุณผู้ชมผู้ฟังคงเคยสังเกตนะครับเอ๊ะทำไมเราจะมีเสมหะ อยู่ในลำคอ
<coughs> ไอบ้างกระแอมบ้าง
นะครับ คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
น้ำมูกคัดบ้าง
อันนี้ก็เพราะว่าในการเช้าหรือตอนเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เสมหะ สอเสมหะหรือธาตุน้ำเนี่ยในร่างกายเราจะกำเริบ
กำเริบก็คือว่ามันจะผิดปกติขึ้นมา
ครับก็มีเสลดมีตอนนี้ถ้าเราจะแก้ก็คืออาหารตอนเช้าก็แนะนำว่ากินอาหารที่มีรสเปรี้ยว เพิ่มขึ้นนะครับเพราะรสเปรี้ยวเนี่ยจะช่วยกัดเสมหะ
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นถ้าท่านจะเลือกกินต้มยำ
อืม
แทนที่จะไปกินมื้อเย็น
อืม
ก็เปลี่ยนมากินต้มยำมื้อเช้าซะ
ผมจะช่วยได้
มันก็ช่วยกัดเสมหะหายใจหายคอก็โล่งขึ้นไม่มีเสมหะตกค้าง
แล้วพวกตอนเช้าเขาชอบทานอาหารแบบถ้าเป็นยุโรปตะวันตกซึ่งเขาใช้ชีวิตไม่เหมือนเราเพราะว่าเครื่องในเขาไม่เหมือนเราถูกไหมหมอถูกไหม
ครับ ไม่เหมือนครับระบบการย่อยต่างๆไม่
เขาก็จะไปกินไข่ ดาวหมูแฮม
ครับ
อะไรพวกไส้กรอก
ใช่ครับ
อย่างนั้นเนี่ยเหมาะกับเขา
ครับเพราะว่าเขาอยู่ใน สมุฏฐานประเทศที่ต่างจากประเทศไทย
อากาศหนาวเย็นมากเขาต้องการพลังงานตอนเช้าเพราะงั้นเขาจะไม่เหมือนเราละเพราะงั้น
ฮะเขาต้องมีพลังงาน ใช่ครับ เขาไม่งั้นเขาจะสู้อากาศหนาวเย็นไม่ไหว
คนไทยถ้าเราทานอาหารเช้าแบบฝรั่งทุกวัน บางทีเราก็อาจจะป่วยใช่ไหมครับ
มันจุกอกตาย
<laughs> อันนี้นะต้องเตือนนะต้องเตือนท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นความรู้ที่เรามองข้าม
ครับ
นะครับ
ครับ
มื้อเช้าไม่ควรทานอาหารมันๆนะครับควรทานอาหารที่มี
รสเปรี้ยวเพิ่มสักหน่อย
รสเปรี้ยวเพิ่มเติมเช่นอาจจะหลังอาหารทานน้ำส้มคั้นน้ำมะนาว
น่า น้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยครับ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรืออาหารที่เป็นต้มยำรสจัด ก็ดีรสเปรี้ยวก็ดี
รสเปรี้ยวเน้นรสเปรี้ยวครับ
เน้นรสเปรี้ยวนะฮะ
ครับมื้อกลางวันก็ อากาศร้อนเนาะบ้านเราเนี่ยมีฤดูแค่สองบางคนก็บอกมีแค่สองฤดูฤดูร้อนกับฤดูร้อนมากใช่ครับ ก็กลางวันเนี่ย พระอาทิตย์ส่องหัวเนาะ
ครับ
เวลาเที่ยงอันนี้ก็กินอาหารรสเย็นสุขุมอาจจะมีขมเย็นสุขุมนะครับบางคนก็ไปเข้าใจว่า ก็ใส่น้ำแข็งเนี่ย
อ่า
กินน้ำแข็งกินข้าวแช่ไม่ใช่นะครับรสเย็นเนี่ยหมายถึงว่าเป็นอาหารที่ทำมาจากพืชผักสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ตามริมน้ำชายคลอง นะครับ
อ๋อสรุปแบบนี้เลยนะจะได้ง่ายจะได้เข้าใจง่าย
ของอะไรที่ขึ้นริมน้ำชายคลองเนี่ยเย็นหมดครับ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เย็นแน่นอน
อะไร ผักกระเฉด
ผักกระเฉดริมน้ำ
บวบแตงอะไรทั้งหลายเนี่ยฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้วเนี่ย
อยู่ริมน้ำ อันนี้ได้หมดเลย
ใช่หมดเลยครับเย็นหมดนะครับ
ของเย็นหมดเลย
ครับคุณนกพอทราบไหมครับไข่เป็ด กับไข่ไก่เนี่ยอันไหนรสเย็นอันไหนรสร้อน
ไข่เป็ดสิครับ
เพราะว่าเขาเป็ดเขาอยู่ริมน้ำชายคลองนะฮะเพราะนั้นเวลาไปเยี่ยมไข้คนไข้ที่โรงพยาบาล
อยู่ริมน้ำ นะ
ถ้าเขามีอาการป่วยอาการไข้ด้วยตัวร้อนเนี่ย
ฮะ
คุณนกจะเอาอะไรไปเยี่ยมครับ
ต้องเอาไข่เป็ดไปเยี่ยมใช่ไหมฮะ
อย่าไปกินเอาไข่ไก่ไปนะเดี๋ยวเขายิ่งร้อนมากขึ้น
อันนี้เป็นคนทั่วไปไม่รู้นะอันนี้ผมเรียนเลยว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่รู้ว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยเขามีฤทธิ์
ฮะ ต่างกัน
ต่างกัน
เวลาเราไปย่อยไปดูดซึมในร่างกาย
คนขี้หนาวเนี่ยกินไข่ไก่ดี
ดีครับ
แต่คนที่แบบขี้ร้อนร้อนในบ่อยๆควรจะกินไข่เป็ดไม่ควรกินไข่ไก่อย่างนี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ เป็นความรู้เลย
ครับสำหรับอาหารมื้อเย็นนะครับก็ควรจะกินอาหารที่มีรสร้อนเพื่อเสริมไฟย่อยคนไทยโบราณเขาบอกว่าแดดล่ม ลมตก
อืมใช่
นะครับก็คือ เมื่อเราใช้ระบบการย่อยอาหารน้ำย่อยในกระเพาะในลำไส้เนี่ยใช้มาทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้าพอตกเย็นเนี่ยจำนวนปริมาณของน้ำย่อยน้ำอะไรต่างๆเนี่ยในร่างกายมันลดลง นะครับเพราะนั้นควรจะกินอาหารที่ย่อยง่ายๆแล้วก็ไปช่วยเสริมด้วยสมุนไพรเครื่องเทศที่มีรสร้อนคนสูงอายุ ควรจะกินสมุนไพรเครื่องเทศรสร้อนไม่ใช่กินตะพื้ตะพือทั้งวัน
ไม่ใช่กินทั้งวัน
นะครับก็ต้องเลือกเป็นมื้ออาหาร
ควรจะกินมื้อเย็น
ครับแต่โดยหลักก็คือว่าถ้าเราสามารถเสริมหรือเพิ่มสมุนไพรเครื่องเทศที่มีรสร้อนเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้ระบบการย่อยของผู้สูงอายุเนี่ยทำงานได้กลับมาดีขึ้นสมดุลขึ้นครับ
ต้องบอกว่ารสร้อนหมายถึงฤทธิ์ ของอาหารเหล่านั้นมันก่อให้เกิดความร้อน
ในร่างกาย
เช่นขิงอย่างนี้ร้อนไหมครับ
ขิงครับดีมากครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุนะครับก่อนนอนผมก็แนะนำว่าต้มน้ำขิงดื่มก่อนนอนนะฮะอุ่นๆนะฮะก็จะทำให้คืนนั้นเราก็นอนหลับสบายนะครับเพราะฉะนั้นคนจีนคนไทยเนี่ยแต่ก่อนจะเห็นว่าชอบไปอะไรฮะซื้อ
เต้าหวย
เต้าหวยน้ำขิงนะฮะก่อนนอนมื้อเย็นก็ดื่มหรือกินเข้าไปนะครับแต่ก็แนะนำว่าอย่าไปใส่น้ำตาลมากนะฮะเดี๋ยวจะหวานเกินไป
<laughs> อันนี้ก็คือ ทริคอันนี้เราเริ่มต้นเลยนะแนะนำแบบพื้นฐานเริ่มต้นเลยแบ่งออกเป็น3ช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นเช้าควรทานอาหารแทรกเปรี้ยวที่มีรสเปรี้ยวเพื่อลดเสมหะกลางวันควรทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายมัน
อืม
heat stroke ร้อนเกินไป
ครับ
และตอนเย็นควรทานอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนเพื่อเพิ่มไฟย่อยแล้วก็ไฟอุ่นกายให้มันดูสบายขึ้น
ครับ ครับ
เป็นน้ำขิงก็ได้นะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะพื้นฐานนะส่วนขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงเดี๋ยวเรากลับมาครับ